สวัสดีครับ ผมชื่อนายมนัญชัยขมิ้นเขียวนะครับ รหัสนิสิต หกห้าศูนย์หนึ่งสองสามหนึ่งศูนย์สี่ศูนย์สอง นะครับ วันนี้จะมานำเสนอแบบฝึกหัดท้ายบทของกฎหมายอาญาระหว่างประเทศนะครับ ส่วนของบทที่หนึ่งนะครับ กฎหมายอาญาระหว่างประเทศคืออะไรนะครับ กฎหมายอาญาระหว่างประเทศคือกฎระเบียบที่กำหนดความผิดอาญาระหว่างประเทศและหน้าที่ของรัฐในการสืบสวนดำเนินคดีและลงโทษผู้กระทำความผิด รวมถึงการพิจารณาในระดับประเทศนะครับ โดยเน้นการคุ้มครองมนุษยชาติมากกว่าการให้ความสำคัญกับอำนาจธิปไตยและผลประโยชน์ของรัฐเหมือนกฎหมายระหว่างประเทศแบบดั้งเดิมครับ อนุสัญญากรุงเวียนนา คศหนึ่งแปด หนึ่งเก้าแปดหก นะครับ ได้ให้คำจำกัดของคำว่าสนธิสัญญาว่าอะไรนะครับ อนุสัญญากรุงเวียนนา คศหนึ่งเก้าแปดหก นะครับ ได้ให้ความจำกัดความของคำว่าสนธิสัญญาว่า ข้อตกลงระหว่างรัฐกับรัฐ หรือระหว่างรัฐกับองค์การระหว่างประเทศ หรือระหว่างองค์การระหว่างประเทศด้วยกัน ซึ่งทำเป็นลายลักษณ์อักษรและอยู่ภายใต้บังคับของกฎหมายระหว่างประเทศ ไม่ว่าจะมีชื่อเรียกเฉพาะว่าอย่างไรก็ตาม สาม นะครับ นอกจากสนธิสัญญาแล้วนะครับ สัญญาระหว่างประเทศอาจถูกเรียกภายใต้ชื่อว่าอะไรบ้าง สนธิสัญญาจึงอาจมีได้หลากหลายชื่อนะครับ แต่การปฏิบัติทางการทูตที่นิยมใช้กันนะครับ อาจเรียกว่าสนธิสัญญา อนุสัญญา พิธีการ ปฏิญญา ปฏิบัติ กติกา กฎบัตร ธรรมนูญ ข้อตกลง ความตกลงชั่วคราว หนังสือแลกเปลี่ยน บันทึกแลกเปลี่ยน บันทึกความเข้าใจ สำนวนตรวจสอบแล้ว ข้อตกลง ศาสนจักรหลายๆอย่างนะครับ แต่แม้ว่าแบบของสัญญาจะไม่เหมือนกันหรือชื่อที่เรียกผิดแตกต่างกัน แต่ความแตกต่างนี้ไม่ทำให้ผลทางกฎหมายแตกต่างกันออกไป เพราะต่างก็มีผลทางกฎหมายเช่นเดียวกันทั้งสิ้น ข้อที่สี่นะครับ ตัวอย่างของสัญญาระหว่างประเทศที่เป็นแบบของการส่งผู้ร้ายข้ามแดนนะครับ หนึ่งนะครับ สนธิสัญญาส่งผู้ร้ายข้ามแดนระหว่างสหราชอาณาจักรและสหราชอาณาจักรนะครับ สอง อนุสัญญาสหประชาชาติว่าด้วยการต่อต้านทุจริต สาม สนธิสัญญาส่งผู้ร้ายข้ามแดนระหว่างไทยและออสเตรเลียนะครับ ในส่วนของบทที่สองนะครับ ธรรมนูญศาลอาญาระหว่างประเทศได้กำหนดการกระทำที่เป็นความผิดสากลหรืออาชญากรรมที่ร้ายแรงที่สุดมีความผิดฐานใดบ้างนะครับ หนึ่งนะครับ อาชญากรรมล้างเผ่าพันธุ์ เป็นการกระทำที่มุ่งทำลายชนบางกลุ่มนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเชื้อชาติศาสนาหรือชาติพันธุ์นะครับ ตัวอย่างเช่น การฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ชาวยิวที่ประเทศเยอรมันนะครับ อาชญากรรมต่อมนุษยชาติ เป็นการกระทำที่กว้างขวางหรือเป็นระบบประชาพลเรือน เช่น การฆาตกรรมกดขี่ข่มเหง การทรมาน หรือการบังคับให้หายสาบสูญ ยกตัวอย่างเช่น การก่ออาชญากรรมโดยระบบนาซีหรือเขมรแดงนะครับ สาม อาชญากรรมสงครามนะครับ เป็นการละเมิดกฎหมายและจารีตประเพณีแห่งสงครามนะครับ เช่น การฆ่าล้างพลเรือนโดยเจตนา การใช้ความรุนแรงต่อเชลยศึก หรือการให้ก๊าซพิษ ตัวอย่างเช่น การทิ้งระเบิดในเมืองฮิโรชิมาและเมืองนางาซากินะครับ สี่ นะครับ อาชญากรรมการรุกรานนะครับ เป็นการใช้กำลังทางทหารโดยมิชอบระหว่างรัฐที่ละเมิดอธิปไตยของอีกประเทศหนึ่งนะครับ ข้อที่สองนะครับ ความผิดอาชญากรรมสงครามหมายถึง อาชญากรรมทางสงครามนะครับ ถูกอีกเรียกชื่อหนึ่งว่ากฎหมายว่าด้วยการขัดกันด้วยอาวุธนะครับ อันหมายความถึงกฎหมายมนุษยธรรมที่ได้ถูกเรียกร้องให้นำมาใช้ในการทำสงครามนะครับ เพื่อจำกัดความชั่วร้ายอันเป็นการประสานในระหว่างความจำเป็นทางทหารกับมาตรการทางมนุษยธรรม ข้อที่สาม บทบัญญัติของพระธรรมนูญกรุงโรมได้แบ่งลักษณะของการกระทำความผิดอาชญากรรมต่อมนุษยชาติออกเป็นอยู่สองกลุ่ม ได้แก่ความผิดที่เป็นการกระทำเฉพาะเจาะจง และลักษณะของการกระทำที่ทำให้เกิดความผิดครับ สี่ ความผิดฐานอาชญากรรมสงครามที่กำหนดในกรุงโรมมีอยู่ด้วยกันสี่ลักษณะอันประกอบไปด้วยนะครับ หนึ่ง การโจมตีบุคคลที่ไม่พร้อมรบเช่นการทำร้ายหรือทรมานนักโทษ สงครามทหารบาดเจ็บหรือพลเรือนถือเป็นอาชญากรรมสงครามเนื่องจากบุคคลเหล่านี้ต้องได้รับการปฏิบัติอย่างมนุษยธรรม สอง การโจมตีเป้าหมายที่ไม่ใช่ทหารเช่น พลเรือน โรงพยาบาล เป็นสิ่งที่ต้องห้ามหลักการแยกแยะเป้าหมายที่กำหนดให้โจมตีเฉพาะเป้าหมายทางการทหาร สาม การโจมตีเป้าหมายทางการทหารที่ก่อให้เกิดความเสียหายควรต่อพลเรือน ถือเป็นอาชญากรรมสงครามหากความเสียหายนั้นเกินความได้เปรียบทางทหารที่คาดหวัง สี่ นะครับ การโจมตีกฎเกณฑ์ของสงครามเช่น การใช้อาวุธต้องห้าม หรือการประกาศไม่ให้ใช้เชลยศึก ถือเป็นการละเมิดกฎเกณฑ์สงครามและอาชญากรรมทางสงคราม ในส่วนของบทที่สามนะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับ อธิบายวิวัฒนาการของการก่อการร้าย อธิบายได้ดังนี้นะครับ ในศตวรรษที่ ยี่สิบ หรือถึงศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ การก่อการร้ายมีพื้นฐานจากความขัดแย้งทางการเมืองและชนกลุ่มน้อยนะครับ เช่น การแข่งขันกีฬาโอลิมปิกที่มิวนิก องค์การสหประชาชาติเริ่มตระหนักถึงปัญหานี้ และสหรัฐอเมริกาได้มีบทบาทสำคัญในการจัดการปัญหาต่างๆ ในปัจจุบันนะครับ การก่อการร้ายที่มีรูปแบบซับซ้อนนะครับ โดยมีมักแรงจูงใจศาสนา และกลุ่มหัวรุนแรงเช่น อันดาเคดะ ซึ่งใช้ความรุนแรงเพื่อบรรลุเป้าหมายทางศาสนาและการเมืองนะครับ ยกตัวอย่างเช่นเหตุการณ์วันที่ สิบเอ็ด กันยายน คศ สองพันเอ็ด นะครับ ทำให้ทั่วโลก ตื่นตัวและแสดงให้เห็นว่าการก่อการร้ายเป็นภัยคุกคามระดับโลก การก่อการร้ายทั่วโลกได้มีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ แม้ว่าประเทศไทยนะครับจะไม่มีเป้าหมายหลักการของการก่อการร้ายสากล แต่ยังคงความเสียหายจากเหตุการณ์การก่อการร้ายในพื้นที่ต่างๆ โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ไทยอยู่อันดับที่ ยี่สิบสอง จาก หนึ่งร้อยหกสิบสาม ประเทศนะครับ และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ อยู่อันดับที่ ยี่สิบแปด นะครับ โดยไทยอยู่อันดับที่ สาม ในอาเซียนนะครับ รองจากพม่าและฟิลิปปินส์ครับ สอง นะครับ ประเทศสหรัฐอเมริกาได้คำจำกัดความของการก่อการร้ายเอาไว้ว่า กฎหมายของสหรัฐอเมริกาได้ให้คำนิยามว่าการก่อการร้ายนะครับ คือการใช้หรือข่มขู่ความรุนแรงต่อพลเรือนหรือเป้าหมายที่ไม่ใช่ฝ่ายทหาร เพื่อสร้างความหวาดกลัวและบีบบังคับให้เกิดผลทางการเมือง ศาสนา หรืออุดมการณ์ทั้งในประเทศและต่างประเทศครับ สาม นะครับ การบังคับบุคคลให้สูญหายนะครับ หมายถึงนะครับ การที่เจ้าหน้าที่รัฐนำตัวประชาชนไปคุมขังโดยไม่ให้ญาติพี่น้องทราบถึงชะตากรรมครับ ซึ่งถูกใช้เป็นเครื่องมือในการแก้ปัญหาของรัฐในหลายประเทศ แม้ว่าจะเป็นวิธีที่รวดเร็วแต่กลับเป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชนอย่างร้ายแรง จนกระทั่งสหประชาชาติได้ทำกฎหมายระหว่างประเทศเพื่อห้ามการกระทำดังกล่าวนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นอาชญากรรมสากลที่ต้องป้องกันและปราบปรามในปัจจุบันนะครับ มีรัฐภาคี หกสิบสอง ประเทศ โดยประเทศไทยนะครับ ได้ให้สัตยาบันอนุสัญญาเมื่อวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมนะครับ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ สิบสาม มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พร้อมทั้งออกพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามทรมานการทำให้บุคคลสูญหายนะครับ พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อให้สอดคล้องกับพันธกรณีตามอนุสัญญานะครับ ข้อที่สี่นะครับ การบังคับบุคคลให้สูญหายนะครับ มีลักษณะการกระทำคือนะครับ การลักพาตัวไปโดยไม่ยินยอมครับ โดยการลักพาตัวไปบุคคลโดยไม่ยินยอมนะครับ หนึ่งนะครับ การบังคับบุคคลให้สูญหายนะครับ คือการนำตัวไปโดยที่ผู้ถูกเอาตัวไปนะครับ ไม่ยินยอมนะครับ หากบุคคลถูกพาลักตัวไปนะครับ ไม่ได้ให้ความยินยอมและอยู่ภายใต้คุ้มครองของกฎหมาย เช่น การเข้าสู่โครงการคุ้มครองพยานตามพระราชบัญญัติคุ้มครองพยานในคดี พศสองพันห้าร้อยสี่สิบหก นะครับ จะไม่ถือว่าเป็นการบังคับให้บุคคลสูญหายครับ การยินยอมต้องเป็นการยินยอมที่บริสุทธิ์นะครับ หากเป็นการยินยอมเพราะถูกบังคับหรือขู่เข็น แม้จะมีลายเซ็นก็ไม่ถือว่าเป็นความยินยอมที่บริสุทธิ์ สอง นะครับ การกระทำโดยเจ้าหน้าที่ของรัฐนะครับ โดยการยอมรับจากรัฐนะครับ การที่เจ้าหน้าที่ของรัฐอุ้มประชาชนหายไปถือว่าเป็นการบังคับบุคคลให้สูญหาย แต่หากนายกอุ้มนายขไปขังไว้ด้วยเรื่องส่วนตัวจะไม่ถือว่าเป็นการบังคับบุคคลให้สูญหายตามอนุสัญญา แต่ เป็นความผิดหน่วงเหนี่ยวกักขัง ประมวลกฎหมายอาญาตามมาตรา สามร้อยสิบ อย่างไรก็ตามนะครับ หากการกระทำของนายกเกิดจากการสั่งการหรือการยอมรับจากรัฐนะครับ ก็จะถือเป็นการบังคับบุคคลให้สูญหายได้เช่นกันครับ ในส่วนของบทที่สี่นะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับ หลักการคุ้มกัน หลักการไร้ความคุ้มกันนะครับ เป็นหลักการที่เกิดมาเพื่อแก้ไขปัญหาในเรื่อง รัฐมีอำนาจอธิปไตยที่ไม่ถูกบังคับให้ยอมรับเขตอำนาจของรัฐหรือองค์กรอื่น ซึ่งรวมถึงอำนาจทางตุลาการและฝ่ายบริหาร ผลจากอำนาจนี้คือความคุ้มกันจากเขตอำนาจทางตุลาการและบริหารโดยรัฐ และบุคคลที่ดำรงตำแหน่งประมุขหรือผู้แทนของรัฐนะครับ ได้รับความคุ้มกันจากการรับผิดในทางแพ่งและทางอาญา ข้อที่สองนะครับ หลักการไม่มีอายุความนะครับ มีความเชื่อมโยงกับความผิดทางอาญาระหว่างประเทศอย่างไรบ้าง ตอบว่าหลักการไม่มีอายุความนะครับ เชื่อมโยงกับความผิดอาญาระหว่างประเทศเนื่องจากอาชญากรรมร้ายแรงนะครับ เช่นการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์นะครับ อาชญากรรมทางสงคราม อาชญากรรมต่อมนุษยชาติ ส่งผลกระทบรุนแรงต่อมนุษยชาติ และละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศอย่างร้ายแรงนะครับ ดังนั้นนะครับ ไม่ว่าผู้กระทำจะทำความผิดผ่านไปกี่ปี ก็ยังจะสามารถถูกดำเนินคดีได้ เพื่อให้เกิดความยุติธรรมนะครับ และการป้องกันการลอยนวลของอาชญากรรมในระดับสากล ข้อที่สามนะครับ รัฐธรรมนูญกรุงโรมนะครับ ได้กำหนดความผิดทางอาญาของผู้บังคับบัญชาการทางทหารเอาไว้ว่า กรุงโรม รัฐธรรมนูญกรุงโรมนะครับกำหนดความผิดทางอาญาของผู้บัญชาการทางทหารไว้ โดยระบุว่าหากผู้บังคับบัญชาทหารรู้ว่าหรือควรรู้ว่าผู้ใต้บังคับบัญชาของตนนะครับกำลังก่ออาชญากรรมระหว่างประเทศ เช่น ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ อาชญากรรมทางสงคราม หรืออาชญากรรมต่อมนุษยชาติ แต่ไม่ดำเนินการป้องกันหยุดยั้งหรือลงโทษ ถือว่าความผิดทางอาญาในฐานะผู้บังคับบัญชา ในส่วนของข้อที่สี่นะครับ การพิจารณาความผิดทางอาญากลุ่มประเทศที่ใช้ระบบกฎหมายแบบ Common Law ต้องวินิจฉัยจากสององค์ประกอบอันได้แก่นะครับ องค์ประกอบทางกายภาพของความผิดนะครับ คือการกระทำหรือการละเว้นที่เป็นการกระทำความผิดทางกฎหมาย โดยแสดงถึงการกระทำที่มีลักษณะเป็นความผิดทางกฎหมาย เช่น การฆ่า การขโมย เป็นต้น สองนะครับ เจตนา สองนะครับ เจตนาหรือความตั้งใจหรือเจตนาความตั้งใจของผู้กระทำที่จะทำให้เกิดผลไม่ชอบด้วยกฎหมาย เช่น เจตนาฆ่าผู้อื่น หรือขโมยทรัพย์สินครับ ขอบคุณครับ